สวัสดีครับผมจะมาอธิบายเรื่องการติดตั้งคราดนะครับผมรถไถคูโบต้าสามสิบหกแรงนะครับ คราดนะครับผม ใช้ไถหว่านนะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวคราดเม็ดหกสิบนะครับ ติดตั้งง่ายครับผม ตัวนี้จะมีน็อตอยู่สองข้างนะครับข้างละสามตัวนะครับเป็นหกตัวนะครับผม เป็นตัวหนีบครับ การใช้งานก็ ดึงดึงลงเลยนะครับ ครับผม ก็ข้อควรระวังก็ ควรระวังการถอยนะครับอาจจะชน คันนาได้ง่ายนะครับ จะเบี้ยวนะครับผม ครับติดตั้งง่ายครับ ตัวนี้ขายอยู่ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับผม ครับ ก็ยกขึ้นลงง่ายครับผม สปริงสองตัว เมตรหกสิบเซนนะครับ รถไถคูโบต้าสามสิบหกแรงครับ ครับผม ครับผมข้อดีของคราดตัวนี้นะครับที่ทำนี้นะครับเอ่อก็คือสามารถพับเก็บได้นะครับเวลาไม่ใช้ก็พับขึ้นเวลาไถนาก็ดึงลงดึงขึ้น ลงได้สะดวกมากๆครับ สามารถดึงขึ้นโดยใช้แรงงานเพียงคนเดียวก็ทำได้ง่ายนะครับผม อีกอย่างก็คือไม่ต้องถอดเปลี่ยนตัวคราดเพราะไถพร้อมคราดพร้อมเลยง่ายครับ และได้ค่าแรงในการไถเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผม ครับผม คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะรีวิวเรื่องการ ไถ ไถคราดนะครับผมเป็นไถหว่านนะครับ ฝากติดตามรับชมในช่วงหน้าด้วยนะครับผมครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ